มกราคม ได้ถ่ายทำการสร้างวัดเกาะเวียงทอง โดยพระธรรมทูต ในอำเภอพุนพิน ได้สร้างเป็นโครงการโดยความร่วมมือของผู้ใหญ่บ้าน กำนัน อบต.และชาวบ้านทั้งหลายได้ร่วมมือกันสร้าง วัดเกาะเวียงทอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาจนปีนี้พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ดำเนินการสร้างเป็น บางส่วนแต่ยังไม่แล้วเสร็จ ก็ขอเชิญท่านดู การก่อสร้างในวัดที่เป็นอยู่ในขณะนี้ต่อไป แล้วก็เนี่ยถ่ายเรื่อยๆตามนี้ ถ่ายไปเดี๋ยวลุงจะถ่ายรูป
ผมจะพาไปดูรอบๆความเป็นอยู่ในวัด
ถ่ายใกล้ๆไปนู้นด้วยนะ เดี๋ยว
ครับ
เดินอ้อม
นี่คือความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ นี่คือศาลาหรือว่าอุโบสถ ที่เรา ที่เราใช้ทำวัดอยู่ทุกวัน
อาตมาภาพ ได้เป็นพระธรรมทูต รุ่นที่สิบเจ็ด และปฏิบัติหน้าที่ อยู่ในสายแปด มีตำแหน่งประจำอยู่อำเภอ พุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่ออาตมาได้รับตำแหน่ง พระธรรมทูตเป็นทางการมาแล้ว ก็ได้มาสร้างวัด ขึ้นวัดหนึ่ง ตั้งชื่อว่าวัดเกาะเวียงทอง อยู่ข้างสนามบิน ที่เจ็ด หมู่หนึ่งตำบลหัวเตย อำเภอพุนพินขึ้น เพื่อเป็นที่ระลึก ในการปฏิบัติงาน ของพระธรรมทูต โดยการสร้าง ให้เป็นพระราชกุศล แก่ในหลวงคือพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันรัชกาลที่เก้านี้ เพื่อจะให้เกิดเป็นบารมี เป็นกุศลให้แก่พระองค์ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ณขณะนี้ ให้มีร่างกาย แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งมวล ภาพนี้เป็นภาพ การสร้างวัดและเป็นบริเวณวัด ของวัดเกาะเวียงทอง ที่ข้าพเจ้าได้สร้างนี้ เวลานี้มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ ถึง สิบองค์แล้ว วัด กำลังอยู่ในการก่อสร้าง โดยความร่วมมือของข้าราชการทหารตำรวจ ข้าพเจ้า อาตมา ได้ดำเนินการ ก่อสร้าง แต่ก็ยังขาดทุนทรัพย์อีกมากมาย ที่จะจัดสร้างวัดนี้ขึ้นให้สมบูรณ์ได้ กุฏิวิหาร ที่จะให้พระอาศัยอยู่นั้น ก็ไม่ค่อยจะมี จึงอยากเชิญสาธุชนทั้งหลาย เข้ามาร่วมกัน สร้างวัดเกาะเวียงทอง ให้เป็นวัดที่น่าอยู่ น่าอาศัย และน่าปฏิบัติธรรม อาตมาคิดว่า จะสร้างวัดเกาะเวียงทองนี้ เป็นสถานที่ ปฏิบัติธรรมของศาสนิกชนฝึกสมาธิและกรรมฐาน ให้มีความสุข กายสุขใจ ในเวลาที่ได้เข้ามา ปฏิบัติธรรมะ ในวัดเกาะเวียงทอง แห่งนี้ นี่คือบริเวณวัดส่วนหนึ่ง ที่ได้จัดสร้างขึ้น
พุทธาติโจ มหาเตโช ธัมมจันโท ระสา อโร สังฆตาระคโนเสโต อังเห ราคันตุปายโต นิสังสยังโส โห โน ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชา จรณะสัม
ขอเชิญท่านศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้เปี่ยมล้นไปด้วยเมตตาจิตศรัทธาประสาทะ มาร่วมงานฉลองพระประธานหน้าตัก ห้าสิบเก้า นิ้ว เพื่อประดิษฐานณวัดเกาะเวียงทอง หมู่ที่หนึ่งบ้านหัวเกาะตำบลหัวเตยอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในวันอาทิตย์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือนสองและเป็นวันตรุษจีนของปีนี้ โดยคณะกรรมการของวัดเกาะเวียงทอง โดยการนำของผู้ใหญ่วินัยแก้วเชื้อ และโรงปุ๋ยมะม่วงเจ็ดต้น โดยการนำของคุณพ่อสวัยสุวรรณิต พร้อมด้วยลูกๆและหลาน ตลอดถึงพ่อค้าประชาชนข้าราชการของชาวบ้านหัวเกาะนี้ และคณะของผู้ใหญ่แต่สิงหพลอบต.บ้านคลองสินทองทุกท่าน เป็นกรรมการร่วมกับบริษัทวิกเตอร์ไรติ้งประเทศไทย โดยการนำของผู้อำนวยการบริษัทคุณชรินทร์ปริตะพงษาชัย พร้อมด้วยคนงานในบริษัท วิกเตอร์ไรติ้งประเทศไทย ได้ร่วมกันสร้างพระประธานขึ้นหนึ่งองค์ หน้าตักห้าสิบเก้านิ้วปางมารวิชัย หรือปางปราบมารที่เราเรียกกันว่าปางสะดุ้งมาร เพื่อประดิษฐานณศาลาอเนกประสงค์วัดเกาะเวียงทอง จึงขอเชิญท่านศาสนิกชนพุทธบริษัททั้งหลาย มาเป็นเจ้าภาพในการสร้างครั้งนี้ โดยการตั้งพุ่มพระป่าสามัคคี นำมาทอดโดยพร้อมเพรียงกันที่ศาลาอเนกประสงค์วัดเกาะเวียงทองแห่งนี้ ในวันที่สิบที่จะถึงนี้ ซึ่งเป็นวันกุดจีน ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบเว วันอาทิตย์ที่สิบเวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.นำพระประธานหน้าตักห้าสิบเก้านิ้วประดิษฐานณศาลา อเนกประสงค์วัดเกาะเวียงทอง ในเวลา สิบสี่นาฬิกานำพุ่มพระป่า มาพร้อมกันที่ศาลาอเนกประสงค์วัดเกาะเวียงทอง เวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.มีการแข่งขันฟุตบอล โดยทีมของชาวบ้านหัวเกาะเหล่านี้ โดยการนำของอบต.ยินดีเขาวงกฏ คุณคนึงสุวรรณิต และคุณชาตรีสุวรรณิต ผู้ใหญ่แต่สิงหพล อบต.คลองสินทอง ปะทะกับ ทีมนักร้องจากกรุงเทพพระมหานคร โดยการนำของนักร้องชื่อดัง คุณโจอี้มาซู มาร่วมเตะฟุตบอล กับชาวบ้านหัวเกาะของเรา ขอให้ท่านทั้งหลายมาเป็นกำลังใจ ให้กับโจอี้มาซู และทีมบ้านหัวเกาะของเราโดยพร้อมเพรียงกัน ในเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.เจริญพระพุทธมนต์ฉลองพระประธาน เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ถวายพระประธานประจำศาลาอเนกประสงค์วัดเกาะเวียงทอง เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ถวายพระป่าสามัคคี เวลา ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ น.มีลำวงเวียนครบ นางลำมาทุกสารทิศโดยเฉพาะของหมู่บ้านหัวเกาะของเรา มีนางลำสาวสวยมากมาย มาเป็นลำมาเป็นนางลำวง ให้ท่านสนุกคุกคืน กับวงดนตรีชาโลเล่ปะทะกับนักร้องชื่อดัง โจอี้มาสู่พร้อมคณะ ร้องเพลงเชียร์ลำวงตลอดทั้งคืน ขอเชิญท่านศาสนิกชนพุทธบริษัท ทั้งหลายได้มาร่วมงานฉลองพระประธานณวัดเกาะเวียงทองของเรานี้โดยทุกคนในวันที่สิบ กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้ซึ่งตรงกับวันแรมสิบห้าค่ำเดือนสอง เป็นวันตรุษจีนพอดีจึงขอเชิญท่านศาสนิกชนทุกท่าน มาร่วมสร้างพระประธาน เพื่อประดิษฐานณวัดเกาะเวียงทองโดยพร้อมเพรียงกันทุกท่านเทอญ
สัมปันโน อธิฐานปรมัตถปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โค โนภะคะวาเมตตาปารมีสัมปัน